ถ้าจะเป็นเสือคงเป็น baby ที คุณทำอะไร boy you feeding me
คุณชัยฉันเอากาแฟมาให้ค่ะ
คนที่โยกแขนเต้นๆอยู่นั้นใครเหรอครับ
เอกสารที่อยู่กองนี้ไปเก็บที่ห้องนู้นใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนเครื่องเขียน
คนนั้นเป็นหลานท่านประธานใหญ่ค่ะ
ผมต้องไปเอาที่ห้องนู้นใช่ไหมครับ
เพิ่งเรียนจบปริญญาเอกแล้วก็มาฝึกงานที่นี่ค่ะ
งั้นผมฝากคุณเอากาแฟไปให้เขานะครับ แล้วก็ ฝากข้อความผมไปให้เขาด้วย บอกเขาว่า
ฮะ
อ๋อรุ่นพี่ครับแล้วสงกรานต์เราหยุดกี่วันครับ
คุณอิงคะ ตรงนั้นมีคนให้ฉันเอากาแฟมาให้คุณค่ะ
ใครอะครับ
แล้วเขาก็ฝากมาบอกอีกนะคะว่าชอบพลังงานในตัวคุณจัง รู้สึกตื้นตันใจ เราคุยกันเป็นเพื่อนได้ไหมคะ
นี่ผมหล่อเกินไปทำให้เพื่อนร่วมงานหลงเลยเหรอเนี่ยอยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูดต้องให้คนอื่นฝากข้อความมาด้วยแบบนี้ก็ ก็ได้ครับเป็นเพื่อนก็ได้ครับ
ทำไมหลานท่านประธานต้องมานั่งทำงานแถวฉันด้วยเนี่ย ทีนี้ก็อู้งานไม่ได้เลย
เขาบอกว่าได้ค่ะ เป็นเพื่อนได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยว คุณไปถามเขาว่า
คุณชอบกาแฟที่ซื้อให้หรือเปล่าคะ
ชอบสิครับ
คุณทำไมถึงรู้ว่าเขาชอบน้ำตาลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอคะ
นั่นไง ผมว่าแล้วว่าเขาต้องชอบมากแน่ๆอ่ะงั้นเดี๋ยวคุณไปบอกเขาว่า
ก็เพราะว่าฉันชอบคุณนี่คะ พอเห็นรอยยิ้มของคุณแล้วใจฉันรู้สึกหวานยิ่งกว่ากินน้ำตาลเข้าไปอีก
เออเขาเป็นคนตรงๆแบบนี้เลยเหรอครับ แบบนี้ผมก็เขินนะครับเนี่ย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไปบอกให้นะคะ
อ๋อไม่ต้องครับอันอันนี้ไม่ต้องบอกครับ
ขอโทษที่ทำให้ต้องรอนานนะคะคุณชัย นี่คือสัญญาที่ลูกค้าแก้มาค่ะ
ทำไมวันนี้เขาดูไม่ค่อยสนใจผมเลยอะ
และนี่ก็คือโปรเจกต์ที่ present ในที่ประชุมวันก่อน ส่วนที่ต้องแก้ก็คือตรงนี้
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เขาอยากให้ผมแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานสินะ ทำงานอย่างมืออาชีพจริงๆอ่ะ ไม่ต้องอธิบายแล้วครับ เดี๋ยวผมเซ็นเลย นี่ ของขวัญชิ้นนี้ผมให้คุณครับ
คุณชัยจะให้ของขวัญยีทำไมอะคะยีเกรงใจค่ะ
ตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ
เอาก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อไปซักให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจทำแบบนี้เพื่อสร้างโอกาสให้เราได้เจอตัวต่อตัวอีกครั้งนะ งั้นผมรบกวนคุณด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เขาจะชอบเลยนะ ให้เขาตอนเนี้ยถูกที่ถูกเวลาพอดีเลย เออคุณเลขาครับเออเดี๋ยวผมรบกวนฝากของขวัญชิ้นนี้ไปให้คนที่ฝากกาแฟให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากบอกเขาว่า
ฮะ
ฝากด้วยนะครับ
คุณชัยคะ นี่เป็นของขวัญจากหลานท่านประธานใหญ่ค่ะ เขาบอกว่าบีต้องรีบเปลี่ยนเสื้อนะ ใส่เสื้อที่เปียกอ่ะเดี๋ยวเป็นหวัดหรอก แต่เขาไม่รู้ว่าบีจะชอบชุดที่เขาซื้อให้หรือเปล่า ถ้าบีชอบอ่ะวันสงกรานต์ใส่มาเล่นน้ำด้วยกันนะคะ
เป็นคนน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก็ทำน้ำหก เดี๋ยวก็ช่วยซักผ้าให้ ที่แท้เนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสให้ผมรับของขวัญเป็นชุดเล่นน้ำสงกรานต์นี่เอง ชุดนี้ถ้าไปเป็นลายดอกแบบเนี้ย ช่างมัน ผมจะทำให้บีผิดหวังไม่ได้
พี่ครับ ผมเป็นชายแท้นะครับ พี่มาจีบผมทำไมอ่ะ ผมไม่ใช
แล้ว
่
นี่คุณจะแกล้งเป็นผู้หญิงมาหลอกผมทำไมเนี่ย แล้วพูดจาสว่านเชียว
ฮะ
เออช่างมันเถอะ
โอ้
เออเดี๋ยวครับ ผมก็เตรียมพร้อมเล่นน้ำสงกรานต์แล้วด้วย ถ้าคุณไม่กลัวคนอื่นจะเข้าใจผิดเราก็ ไปเล่นน้ำด้วยกันไหมครับ อืม
เกิดอะไรขึ้นอะทำไมผู้ชายสองคนใส่เสื้อคู่กันด้วย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ ในบริษัทเราก็มีนะ เฮ้ยเต็ง ไม่ต้องไปดูหรอก ไปเถอะ ไปช้อปปิ้งกัน
เฮ้ย เป็นผู้ชายอย่างดีนะเว้ย